สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ตอนบ่ายตอนเที่ยงแบบนี้ไอ้บุญว่าตำมะเขือเทศกินดีกว่า แก้แห้ง ตอนนี้ จางหมดเด้อ นี่กำลังซับก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับแต่เสร็จแล้ว เด็ดต้นนี้ลำ นี่ก็ตำแบบบ้านๆนะครับน่ากินข้าวกัน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับ นี่บุญซับก๋วยเตี๋ยวแล้วก่อน
ถ่ายแมงให้หน่อย
ตาบอก ไปใส่แมงมานะครับ นี่กี่ตัวตานี่
วันนี้ได้สองตัว
โอ้สองตัว กระรอก กระรอกทั้งสองอะ
สอง
ตัวกระรอกนะครับ นัดผู้จัดการไว้เราจะหลับ <laughs> นี่ต้องหลับอีกแล้ว ครับ นี่คือบุญโชว์ฝีมือ <laughs> ทำก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆ ซับแล้วก็ขูด ต่างยากกันเนอะ <laughs> เจอกับจ้างกับน้ำพริกอย่างเดียวนะครับ <laughs> นี่เรารอทีมงานเขาจะไปล่าหนูกันนะครับ ใส่กับฟันหนู ก๋วยเตี๋ยวมันเฮิมหน่อยนะครับให้ต่ำสักโคกเอาละอันนี้มีแกงขี้เหล็กด้วยนะครับเสียดายบ่ได้ถ่ายทำให้ดู ผมบอกว่างนะครับ นี่เขาจะไปเอาเซาะหนูนะครับ กินข้าวแล้วก่อนอยู่บ้านตาเสริฐ เอาละครับนี่ให้ตามสูตร พริกแห้งเนาะ พริกแห้งลงไปแล้วนะครับ สูตรง่ายๆ ผลน้ำห้ามันล้ำเถอะ
เนี่ยห้าไม่เนี่ย ลงมาแล้ว
สมัยห้ายัง พริกกระเทียมลงไปแล้วนะครับ นี่เราใส่ มะกอกด้วยนะครับเนอะ ลอง หวานจวก ที่ธรรมดาเนอะมันชอบกินนะส้มตำ นั่นละตาเสร็จว่าห้าหอมหอมห้าหอมหอม
นั่นซ้อยังปะ
จำไม่รู้อ่ะ
น้ำตาลให้น้อยเนาะ
ฮะอ๋อใส่น้ำตาลตัดเลยเนาะ เอา พวกครัวเขาว่ะ
น้ำตาลน้ำมือล้นว่ะน้ำ ส้ม
<laughs> ต้องส้มตำนะกันยักเทียงกันนะ <laughs> อีกานะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับเนอะเราจะไปใส่หนูกัน กินกลางป่ากลางดอยกำกำนะครับ แต่ถ้าลุงเด่นเจ็บแข้ง <laughs> นี่ก็ว่าจะไปตุ้ย เสียดายแตะนะครับ โอ้นะครับใส่เกลือส้มลงไปเลยผมบอก <laughs> สูตรเนี่ย <laughs> สูตรดั้งเดิม <laughs> สูตรไปเลยล่ะ
จะขึ้นเลยนะ
เออไม่น่ะ
แต่จริงใส่กะนี่ก็ส้มแล้วนะ มะนาวไปใส่เถอะ
แหละ อ๋อใส่หมกกอกมาได้น้ำต้องใส่เถอะเนาะ ใส่หมกกอกสักสองหน่วย
แล้วใส่รมันส้มขนาดวะเนี่ย กอกเนี่ย
นี่ก็เป็นยังแต่ขี้เล็กแหละตาอะไร
คิดเล็ก
อ๋อปุ่นนะครับเขาอุ่นใหม่ปุ่นละ มันนี่
หนาไหนหนาโน่นตา
ฮะ สามหนุ่มสามมุมปุ่นนี่
เนี่ย
รอทีมงานอยู่นะครับกินข้าวท่า กินบ้างเบี้ยงไส้ท่า <laughs> เห็นว่าขวามันจะหมดเห็นก่อน หอมๆนะครับโอ้ยมาละ ซื้อบ่ซื้อนะครับ <laughs> จะได้เหม็น <laughs> นะอเมริกา <laughs> เปิดรออยู่หั่นน่ะ โอ้หนัวขนาดเลอนี่นะส้มตำสูตรไอ้บุญนี่นะ
นั่งเป็นก้าให้กับป่าเขาตีนออกเลยบ่
มันใส่หยัง
คันมันแล้วเป็นหยังเนาะ
นี่ลงไว้แต่มันน้ำตัวหานกเนี่ย
เป็นหยัง กุ๊กเอาตอนนึง
แล้วโฟโต้นี่มันจะหัวเขียวนะหัวแดง
แซมแดงกะ
ฮะ
แซมแดงกะก็มาหันตัวทีสักเตือนโอ้โหห้าหอมๆเด้อเข้าใจเข้าใจมาละ
กันบะตีใส่บึงกะ
เอา
ไปมึง
ใส่ยิงนกเลย
ยิงนกเลย
เนาะ
ใจเข้าใจ
ไว้กระดาษไอ้
เอา
งัวนะ
เค้ก
กระทิงแดงเนี่ย
ได้ นี่มาละ ดังไม่ดีแท้
เก็บมาว่าต้องให้ไหนก็ถามพอ เนี่ย
มั้ง
มันซิ่งอ๋อ เดี๋ยวมันระเบิดตาได้
โอ้ สับห้าหอมๆละ
เดี๋ยว
บุญใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับอันนี้ใส่เยอะตัวห้าอาจจะเค็ม อ้าวไอ้บุญมาขอจิ้มกำ ตายละเฮ้ย ฮะ
หมอ
หมดแล้วครับ
จับหรอก
เอาไปโอ้นี่นะครับแกงขี้เหล็ก ใส่เอ็นหูดังหมู
นี่ใส่เล่นครับหนาว
เหมาะขนาดนี้ครับเนอะ เสร็จแล้ว มีก็ถึง มันตายก็ได้กินนะก็ติด โอ้นี่นะครับมือไอ้บุญมันจะธรรมดาเนอะ
สีสันหม้อเนาะ
เหมาะขนาด วันนี้เขาก็เอาแบบคลิปสั้นๆมาฝากนะครับตำก๋วยเตี๋ยวกินเป็นตอน เนื้อกว่าจิ้มกันนะครับเนี่ย โอ้นี่นะครับต้องกับบักกอกเลยนะเหมาะ
ที่เล็กผมได้ออกกันนะ
ครับแกงขี้เหล็กสบายนะครับ มาได้ถ่ายทางเพื่อดูสแกมสูตรตะเสิร์ตเนอร์นี่ครับเดี๋ยววันหน้าทำแน่นอน จิ้มกันนะครับ เหมาะเหมาะเหมาะสุดยอด
แตกเลย
รากราก
ลองเล่าครับพี่
ทำเราเห็นกันไหมนะ
แตกกำลังม้อนะเนาะ
นี่เป็นแกงขี้เหล็กนะครับในตอนนี้
จิ้ม
จิ้มพอกันเนอร์ครับ สูตรเสิร์ต ใส่อันนี่เลยกะแข้งเลยกะตา
ใช่แขวงแต่มันขาดต้นหอมหอมดอก
ข้าวหอมดอก
ต้นหอม
จิ้มกัน ต้มกินน้ำไม่ได้มันมาขมเลย
ผมนะ สองสามน้ำนี่กะลวกลวกลวกทอกทอกลวกทอกกะ
กะ
ขมใช่ไหมขมดูขมนิด
ขมน้อยๆเนาะบอกขมนัก จัดว่าเด็ดนะครับในตอนนี้ เอาแบบง่ายๆมาฝาก เดี๋ยวคอยติดตามนะครับเขาจะไปใส่หนูกัน
เอา เอาเลย
เอาบรรยากาศในการกินข้าวให้ก้ามนะครับมาฝาก
นี่โคก
ล้ำล้ำล้ำสุดยอดเลย
เนี่ยดิบเลยหนาวอ่ะ อยู่ในโคกเนี่ย
เตียนกรอบเลยเนาะ
พอแล้วมะนาวเนาะ
พอแล้วครับพอละ กระบะกอข้างกระตึงจำลำมันละ ครับเขือส้ม
เดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียว
ฮะ
มันเหนียวอ่ะ ได้หมดนึ่งสกำเจ้าเนี่ยอุ่นกับข้าวเย็น
ยิงนึ่งยังเหนียวก้าตา
ใจยังเขามาพุ่นกะมาแล้วลูก
เยอะ
ฮะ
เจ้านี่มันนึ่งใช่ไหม
อ๋อเข้ามานึ่งไหม
นี่กะเอาไปเนี่ยนี่เป็นลำอย่างนี้โอ้โอ้เฮ้ย
เอาว่าข้าวเหนียว ผมครับ
งอละเฮ้ย
บนไม่ก่อน ยืม เว้นยาฆ่าเชื้อให้สักขาบนะครับ <laughs> เมนูแล้วไม่ตอนลงไป
กินมาแล้วเข้าไป
บ่ายโมง
ตำก๋วยเตี๋ยวนี่
มันจิ้มเอาวุ้นแกง นี่จะมันตัวข้าวแกงอ่ะ
มันตีมันแกงเละนี่กะ
ว่าแกง
นี่คือ
ว่าจะเท่าแกง
ฮะ
เนี่ย
กุนให้มันเละนี่กะ
เหมือนกัน
ฮะ
คนแกงขึ้นก้านขึ้นอย่างเนาะ ลวก
ใช่
นี่
มันบูหมูนี่กะ
ลง หมกขมเนาะ
โอ้ ผมเล่า
ผมก็นักเจ้ามาแกงมาจางผมแล้วนี่กัน เมื่อนี้ได้กินข้าวพอเจอในยาฆ่าเชื้อตลอด แต่เย็นๆนะครับเจอกันแน่ นี่หน่วยอย่างไรจ๊ะปอกกระเด็ก หน่วยปอกกระเด็กนะครับ มันเป็นออกพุ่มๆ นี่เป็นเม็ด โอ้ คือฮัก โอ้ นี่เนาะ โอ้ ต่างประเทศจังล้ำ นี่ก็หลานบ่าว หลานเขยอะไร เป็นคนฮับเหมานะ วิศวกรก่อนนะ
เอาไปทำน้ำไปก้า ที่หาร้านนี้
อะไร มันพอในแบบไง แบบที่เขาทำมาแต๊ๆ เนี่ย มันก็ราคาประมาณนั้นอย่างเงี้ย
แค่เขาที่ต้นเองอะ อย่างน้อย 15 15 18 12
วันนี้เราเอาคลิปง่ายๆ นะครับ ส้มตำกับแกงขี้เหล็ก <laughs> กินข้าวบ้านตาเสริฐ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เราจะไปล่าหนูกัน วันพูกคงจะเห็นแล้วนะครับ ไว้ปะกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณจะนักนะครับ ที่เข้ามาดู ปะกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ